คำสอนของพระเยซูเรื่องสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ดีกว่าในโลก ในพระธรรมแมทธิวบทที่ หก ข้อ สิบเก้า ถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่น พระเยซูสอนให้เราสะสมทรัพย์สมบัติต่างๆ ที่พระเจ้าทรงอวยพระพรไว้นั้นไว้ในสวรรค์ ไม่ใช่สะสมไว้ในโลกและโลภมากในเงินทอง ซึ่งในโลกนี้แมลงอาจจะกินทรัพย์สมบัติได้และสูญเสียได้ ภัยธรรมชาติต่างๆก็สามารถที่จะทำลายทรัพย์สมบัติเหล่านั้นได้ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เป็นสิ่งที่เป็นอนิจจัง และขโมยก็ลักเอาไปได้ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าสอนให้สั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ซึ่งแมลงกินไม่ได้ ไม่มีใครเอาไปได้ ขโมยก็เอาไปไม่ได้ เพื่อให้ทรัพย์สมบัตินั้นอยู่ตลอดไป พระองค์ทรงเปรียบเทียบให้เราทำความดีรับใช้พระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ และทำตามที่ตะลันที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ด้วยความสัตย์ซื่อด้วยความชอบธรรม และทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงมอบหมายงานในโลกนี้ให้เราทำ และให้เรานั้นทำด้วยความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้รับบำเหน็จรางวัลทรัพย์สมบัติในสวรรค์ ซึ่งท่านได้สะสมไว้ในการรับใช้พระองค์ และพระเยซูได้กล่าวว่า เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่น มนุษย์เมื่อสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกใจเขาก็อยู่ในโลก มีแต่กิเลสตัณหา มีแต่ความโลภ สุดท้ายก็จากโลกนี้ไป วันพิพากษาก็ถูกพิพากษาลงไปในบึงไฟนรกเผานิรันดร์ แต่ผู้ที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ใจของเขาก็อยู่ในสวรรค์ ตายไปก็ได้บำเหน็จในสวรรค์ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่บริสุทธิ์ เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่า เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าในสวรรค์ เป็นทรัพย์สมบัติที่ชอบธรรม และเป็นทรัพย์สมบัติที่พระเจ้าทรงอวยพระพรให้ และเป็นการรับใช้ที่สัตย์ซื่อมือสะอาดชอบธรรมต่อพระเจ้า ซึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านี้บำเหน็จเหล่านี้จะอยู่ตลอดไปนิรันดร์ และผู้นั้นเป็นผู้ที่ใช้เงินเพื่อขยายพันธกิจของพระเจ้า และไม่ใช้เงินในการบำเรอเนื้อหนังตัณหาของตัวเอง ก็จะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์อย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องทุกท่านมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์อย่างมากมาย ได้รับบำเหน็จในสวรรค์ของพระองค์ ได้รับมงกุฎทองคำของพระเจ้าวันพิพากษาของพระองค์ และเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าในการสะสมทรัพย์สมบัติที่พระเจ้าอวยพระพรมาให้ในโลกและสวรรค์ที่อยู่ยั่งยืนตลอดไปและใช้เพื่อภารกิจของพระเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้รับใช้ของพระองค์ที่สัตย์ซื่อชอบธรรมขยายงานของพระเจ้าให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับพี่น้องที่พระเจ้าทรงดลใจหรือเร้าใจหรือใส่พระใจในการถวายช่วยเหลือพันธกิจพระเจ้ารักท่าน พี่น้องสามารถที่จะถวายผ่านทางเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า แปด ธนาคารออมสิน อาจารย์วิชเยนทร์ ดนตรีพรรัตน์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ผู้ที่ถวายทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญในทุกๆด้าน ด้านครอบครัว การรับใช้ การงานการเรียน หรือการดำเนินชีวิตให้มีแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์ และเกิดผลดีทุกสิ่งในพระพรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ถวายและพี่น้องทุกท่านที่มีภาระใจในการสนับสนุนงานของพระเจ้า พันธกิจพระเจ้ารักท่านให้ดำเนินไปได้ด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การช่วยเหลือการอวยพรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้มีสันติสุขในพระองค์ รับพระคุณความรอดของพระองค์ และตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อไม่หวั่นไหว และเชื่อวางใจในพระเจ้าทุกๆเหตุการณ์ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังท่านทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ